บอบู X LEO เชียร์ยูโรด้วยกันมันกว่าครับโอ้โห ในที่สุดหลังจากที่โรมรันพันตูกันมาหนึ่งเดือนเต็มๆศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ในค่ำคืนวันนี้ตีสองตรงตามเวลาของบ้านเราครับนัดชิงชนะเลิศที่โอลิมปิกสเตเดียมในกรุงเบอร์ลินครับเมืองหลวงของประเทศเยอรมัน กระทิงดุสเปน เจอกับ สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ <laughs> จะหัวเราะทำไมอีกเนี่ยนะก่อนอื่นเลยนะฮะขอ ขอบอกนะว่า ผมเนี่ย เป็นกองเชียร์ของสิงโตคำราม แล้วก็เป็นมานาน นะฮะบางทีก็หายบ้างไม่หายบ้าง มีบางช่วงก็อาจจะหายหายไป แล้วมันก็จะกลับมาใหม่ เป็นกองเชียร์ของทีมนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ดูมาทุกครั้งนะครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลกอย่างศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเนี่ย ไม่เคยพลาด รอบคัดเลือก ถ้าเอื้ออำนวยถ้าเวลาเอื้ออำนวยก็จะดู ผ่านความผิดหวังมาตลอดนะครับจนวันหนึ่งเนี่ย ผม ผมบรรลุอะว่า มึงอย่าไปหวังอะไรเลยกับทีมชาติอังกฤษ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนหลอกตัวเองมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยนี่ประเทศต้นตำรับของ ฟุตบอลสมัยใหม่เว้ย นี่เป็นนี่มันประเทศของฟุตบอลลีกที่เจ๋งที่สุดในในในโลกนี้เลยนะเว้ย ผู้เล่นแม่งเก่งๆทั้งนั้นเห็นอยู่เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์ ก็เลยเข้าใจนะฮะ เออเองคิดเองเออเองว่าอังกฤษเนี่ยแม่งเก่ง วันหนึ่งคงจะมีโอกาสคว้าแชมป์ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลก หรือแชมป์ยุโรป กระทั่งนะฮะ เวลามันผ่านไปผ่านไปเนี่ย มันก็มาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่ทำให้เราคิดได้ว่า ไอ้เหี้ย จริงๆอังกฤษแม่งหมูวะ นะจริงๆอังกฤษแม่งแบบ เหมือนเป็นเป็นภาพลวงตา มันไม่ได้เก่ง นะมันไม่ได้เก่งกาจเหมือนเยอรมัน เหมือนฝรั่งเศสเหมือนบราซิลอันนี้เออพูดผิดเหมือน เหมือนฝรั่งเศสเหมือนสเปน อันนี้เอาแค่เฉพาะในยุโรปนะฮะ นะเอาแค่ในยุโรปเนี่ย ส่วนไอ้ที่พรีเมียร์ลีกมัน มันเป็นสมรภูมิแข่งที่แบบ อุดมด้วยความสนุกสนานนะฮะแล้วก็มีคุณภาพเนี่ยก็อย่าลืมว่า มันเป็นลีกที่ คับคั่งไปด้วยดาวเตะระดับโลกจากต่างชาติโค้ชระดับโลกจากต่างชาติ พูดง่ายๆว่าเป็นศูนย์รวมนะฮะศูนย์รวมเจ้ายุทธจักร เราก็เลยนึกว่าอังกฤษเนี่ยแม่ง เจ๋ง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เวลาก็ผ่านมาอีก นะครับจนกระทั่ง สมาคมฟุตบอล นะฮะสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ เนี่ยเขาแต่งตั้งแกเรธ เซาเกตขึ้นมา ก็เอาตรงๆอ่ะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่โค้ชที่มีโปรไฟล์สูงส่งไม่ได้มีชาติตระกูลไม่ได้มีบารมีอะไรมากมาย แต่ทำแล้วมันเหมือนถูกโฉลกทำแล้วดี อังกฤษเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด เข้ารอบชิงชนะเลิศ ยูโร สองพันยี่สิบ แล้วก็มาครั้งนี้นะฮะเข้าชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศเลยที่เข้าชิงชนะเลิศเนี่ย ติดต่อกัน สองสมัย ไม่เคยมีโค้ชคนไหนทำได้ แต่โค้ชที่ โปรไฟล์ต่ำ นะครับอย่างเกเรธ เซาเกตเนี่ยทำได้ ความหวังมันก็เลย เรืองรองขึ้นมาอีกครั้งมันถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้ง จากที่เคยแบบ ปลงแล้วอะกับอังกฤษ คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก ชาตินี้คงไม่ได้แชมป์อะ กลายเป็นว่าเฮ้ย ความความหวังความฝันเนี่ยมันถูกปลุกมันถูก จุดระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง อังกฤษ เข้าไปชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะฮะค่ำคืนนี้ได้สำเร็จ แต่ดูคู่แข่งของพวกเขาสิครับ นี่คืออุปสรรคขวากหนามนะฮะ มันจะมาแชมป์แบบมันจะมาประสบความสำเร็จแบบง่ายๆนี่ไม่ได้ คู่ต่อกรของอังกฤษคือสเปน พลพรรคกระทิงดุที่เล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ ได้ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงกระซวกไส้นะครับเปล่งปลั่งอย่างน่าสยดสยองมากที่สุด ตั้งแต่นัดแรกยันนัดล่าสุด รอบแรกแม่งชนะรวด นะครับรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่สิบหกทีมสุดท้ายแปดทีมสุดท้าย รอบรองชนะเลิศ ไม่มีต่อเวลาชนะคู่แข่งในเก้าสิบนาทีได้ทั้งหมดและดูนะครับ ดูคู่แข่งที่สเปนยัดเยียดความปราชัยให้ ตอนแรกเนี่ยอยู่ใน Group of Death เอาชนะได้ทั้งอิตาลีแชมป์เก่า และทีมที่เหนียวแน่นแข็งแกร่งอย่างโครเอเชียก็ไม่รอด โอ้โห พอมารอบสิบหกทีมเจอเจอกับจอร์เจียโอเคอาจจะไม่ได้แข็งอะไรมากมาย ก็ยิงซะไส้แตกเลยนะล่อเขาแบบตูดบาน มารอบแปดทีมเจอเจ้าภาพเยอรมันอินซีเหล็กมาตรฐานสูง สุดท้าย ก็เอาชนะเจ้าบ้านได้นะครับ ส่งเจ้าบ้านกลับบ้านทางนั้นที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว รอบตัดเชือกเจอทีมที่เขี้ยวยาวลากดินอย่างฝรั่งเศส แถมโดนนำก่อนอีกต่างหาก ผมนั่งคิดตอนนั้นโอ้โหโดนใครนำไม่โดนมาโดนฝรั่งเศสนำ อย่างนี้มึงชิบหายแน่นอนที่ไหนได้ แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ พลิกสถานการณ์กลับมานำ แล้วก็รักษาชัยชนะรักษาสกอร์นำได้จนหมดเวลาเข้าชิงด้วยฟอร์มการเล่นที่ต้องบอกว่า โอ้โหสวยงามดุดันผสมผสานกัน สเปนต่อบอลกันตามช่องนะฮะทำชิ่ง รวดเร็วแม่นยำทีมเวิร์กสูงความสามารถเฉพาะตัวสูงพลิกบอลเก่ง เกมรุกเปี่ยมประสิทธิภาพ เกมรับก็ไม่ได้มีจุดอ่อนอะไรมากมาย ตรงกันข้ามเลยครับกับ พลพรรคสิงโตคำรามชุดนี้ ทะลุมาถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ยแบบกระท่อนกระแท่นทุลักทุเลตะกุกตะกักติดติดขัดขัด กระปิดกระรอย เวลาชนะคู่แข่งก็ชนะแบบกระจุ๋มกระจิ๋มแถมเกือบจะเดทหาอยู่รอมร่อนะครับ รอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยมันตกรอบเห็นเห็นแล้วมันตายแน่ๆ โอ้โหแล้วมาตีเสมอนาทีที่เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่นาทีเนี่ย อังกฤษ อยู่ในหลุม อยู่ดีๆไปกระชากตัวเองขึ้นมาจากหลุมอะ ดื้อๆและหลังจากนั้นนะครับกลายเป็นว่าอังกฤษ มาแบบ มาแบบตะกุกตะกักแบบเนี้ยแต่กูมา รอบแปดทีมนะครับเสมอกับสวิต ดวลจุดโทษ ธรรมดาจุดโทษนี่โอ้โหของแสลงเลย แต่นี่กลับกลับดวลด้วยความมั่นใจด้วยความเยือกเย็นกว่าเดิมเยอะ รอบรองชนะเลิศโดนฮอลแลนด์นำก่อน สุดท้ายนะฮะมายิงประตูชัย นาทีที่แปดสิบเก้า เก้าสิบนี่แหละ รูปแบบการเล่นโอ้โหแม่ง เกมช้าๆอืดๆเอื่อยๆต่อบอลกันไปต่อบอลกันมา ไม่มีการเล่นแบบกล้าได้กล้าเสีย แม้ว่าจะมีช่องว่างแม้ว่าจะมีพื้นที่ให้โจมตีแต่ถ้าแต่ถ้านักเตะอังกฤษเนี่ยคำนวณดูแล้วประเมินดูแล้ว เฮ้ย ทิ้งบอลไปตรงนั้นจ่ายแทงไปตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเสีย สูงนะเสียการครอบครองบอลเดี๋ยวจะโดนคู่แข่งสวนกลับ ไม่เอา ดึงจังหวะกลับมาเคาะกันใหม่ขึ้นไม่ได้ออกข้างแปะไปแปะมาคืนหลังไอ้ตัด แม่งเหมือนดูฝาบ้านบางคนบอกเหมือนนอนดูเพดานพัดลมแม่งก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาเคลิ้มหลับสิไอ้เหี้ย คือดูแล้วแบบ มันไม่ค่อยมีความสร้างสรรค์ถ้าเปรียบกับสเปนเนี่ย นะสเปนนี่คือนี่คือขาวอังกฤษคือดำนะฝั่งหนึ่งเนี่ยหยินฝั่งหนึ่งเนี่ยหยางนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ย ประสิทธิภาพสูงนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกูมาแบบเน้นผล ก็เลยเซาเกตเน้นผลอย่างเดียวนะครับ ใครจะสนุกใครจะตื่นเต้นใครจะ บันเทิงหรือเปล่าอันนี้ ไม่ใช่เรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของเขา งานของเขาคือทำยังไงก็ได้ให้อังกฤษเนี่ย ได้รับผลการแข่งขันที่ต้องการพูดง่ายๆว่าอังกฤษเนี่ย เล่นเพื่อไม่แพ้ หลักสำคัญเลยคือเล่นเพื่อไม่แพ้มากกว่าเล่นเพื่อชนะ ยังไงเอาไม่แพ้ไว้ก่อน นะในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทียังไงเอาไม่แพ้ไว้ก่อนเพราะฉะนั้น ฟุตบอลของอังกฤษก็จะดู ไม่มีความตื่นเต้นเร้าใจอะไรมากแต่จะมีดราม่าช่วง ในช่วงระหว่างเกมนิดๆหน่อยๆอย่างไรก็ตามครับ ผมบอกให้เลยว่าแกเรต เซาเกตเนี่ย ไม่ใช่คนเหนือดวงอย่างเดียว ตอนแรกก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมปรามาสเอาไว้เยอะแยะมากมาย สุดท้ายแล้วเนี่ยพอดูดีๆเฮ้ย เขาก็มีแนวทางและเขายึดมั่นในแนวทางของตัวเองเนี่ย หนักแน่นมากไม่มีไขว้เขว ไม่แคร์สื่อไม่ฟังเสียงนกเสียงกา กูยึดมั่นในแนวกูอย่างนี้แล้วกูจะทำให้พวกมึงดูว่ากูทำได้ ดูนะครับดูเซาเกตเนี่ย เหมือนไม่มีอะไร นะเหมือนไม่ใช่โค้ชที่ มีระดับสักเท่าไหร่ แต่สังเกตไหมฮะแก้เกมเปลี่ยนตัวผู้เล่น มันไม่ฟลุกนะฮะเรื่องแบบเนี้ย การเปลี่ยนตัวผู้เล่นของเซาเกตมีผลมาตลอดตั้งแต่รอบน็อกเอาท์ ส่งไอแวนโทนี่มาช่วยแอสซิสต์ให้แคริเคนทำประตูชัย ตัดสินใจไม่เปลี่ยนจูดเบลลิงแฮมออกทั้งทั้งที่เล่นไม่ค่อยดี ไอ้จูดแม่งตีลังกายิงซะอย่างนั้น มารอบแปดทีมสุดท้ายดวลจุดโทษด้วยความมั่นใจและดูฮะ เพชรฆาตสามในห้าคนคือตัวสำรองที่แกเรตเซาเกตเนี่ยส่งลงไปยิงเป้าโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นไอวานโทนี่นะครับ โคปาโมด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน รอบที่แล้ว ยิ่งน่าแปลกใจยิ่งน่าฉงนยิ่งน่ามหัศจรรย์เข้าไปใหญ่ เพราะว่าสองนัด ก่อนหน้านี้มึงเปลี่ยนกองหน้าตัวสำรองใช้ไอแวนโทนี่ แต่พอนัดล่าสุดกับฮอลแลนด์มึงใช้โอลี่วัตกินแล้วโอลี่วัตกินแม่งเสือกยิงประตูชัยนาทีสุดท้ายเฮีย นี่มันอะไรกันเนี่ย เหลือจะเชื่อนะครับ ผมดูแล้ว วันนี้แกเรธ เซาเกตใช้ผู้เล่นชุดเดิมสิบเอ็ดตำแหน่งแบบเป๊ะๆไม่มีการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่าเคลียนทริปเปียจะได้ลงนะเล่นเป็นเป็นเป็นวิงแบ็กด้านซ้าย ลุคชอยังต้องเป็นตัวสำรอง นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดหลังสามคนคลายวอลเกอร์ มาเกฮี จอห์นสโตนกลางก็มีดิครันไลส์มีไอหนู คอบบี้เมนูตัวรุกเป็นฟิลโฟเดนกับจูดเบลลิงแฮม ขวาเป็นบูกาโยซาก้าหน้าเป้าแฮร์รี่เคน ขณะที่กระทิงดุสเปน จะได้สองคนนะฮะที่ถูกแบนในรอบรองชนะเลิศกลับมา หนึ่งคือเซนเตอร์แบ็ก ชื่ออะไรวะเฮียเรียกยาก นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้หรือเปล่าแต่เป็นผมนะผมใช้นาโชดีกว่า แล้วก็แบ็คขวานะครับคาบาคาว ก็น่าจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงนอกนั้นก็น่าจะเหมือนเดิม ซ้ายก็ กุกู กูกูเรยา กลาง นำโดยโรดรี ฟาเบียงลุยส แล้วก็ ดานี่โอโม หน้าสามตัวทางขวา ไอเด็กมสี่ลามีนยามาลทางซ้าย นิโก้วิลเลียมส์แล้วก็หน้าเป้าเป็น อาวาโรโมราตา ถ้าในอดีตที่ผ่านมานะครับความล้มเหลวของอังกฤษเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวรกรรม ที่มันต้องชดใช้ ผมมานั่งนึกดูนะในฐานะของกองเชียร์สิงโตคำราม ตั้งแต่อยู่มสองอ่ะ เวลาอังกฤษ ตกรอบนะครับเวลาอังกฤษ พลาดท่าพ่ายแพ้คู่แข่งในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เนี่ย มันมักจะมีอะไรที่แบบไม่ไม่ปกติธรรมดา มันมักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเสมอ มักจะมีอาเพศมี พลังงานบางอย่างเนี่ย มาคอยกลั่นแกล้งพวกเขา ลองนึกดูดิครับ ฟุตบอลโลกแปดสองนะฮะผมดูครั้งแรกเนี่ย อังกฤษตกรอบแบบไม่แพ้ใครเลยสักนัดเดียว เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่มีรอบน็อกเอาท์เขาเป็นรอบแบ่งกลุ่มสองครั้ง และอังกฤษดันทำได้แค่เสมอสองนัด ตกรอบแบบไม่แพ้ใครเลยทั้งทัวร์นาเมนต์ พอมาปี แปดหกฟุตบอลโลก ไปโดนทีเด็ดของดิเอโกมาราโดน่า Hand of God นะครับตอนนั้นผมจำได้ เกลียดขี้หน้ามาราโดน่าชิบหายเลย นะเหมือนโดนโกง ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็ไปพลาดท่า พ่ายแพ้เยอรมันจากการดวลจุดโทษ ปีหนึ่งเก้าเก้าหกก็ถูกเยอรมันหลอกหลอนอีกครั้งนะครับในยูโรเก้าหก แพ้จุดโทษ ปีเก้าแปดเดวิดเบคแฮมฮะ โดนคิมมิลตันนิวเซนไอ้กรรมการคอยาวไล่ออก ไล่ออกแบบไม่สมควรอ่ะ สุดท้ายก็กลายเป็นแพ้รับบาปแพ้จุดโทษอีกตามระเบียบ ปีสองพันสองโดนลูกยิงครึ่งสนามผมอยู่ที่นั่นด้วย นะฮะ ผมอยู่ที่สนามด้วยโดนลูกยิงครึ่งสนามของโรนัลดินโญ่เล่นงาน ปีสองพันหก เวนรูนี่นะฮะโดนไล่ออก นะคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงเดินมาทำตาขยิบกับมานั่งสำรอง เดินมาฟ้องผู้ตัดสินว่าให้ไล่ลูนี่ออกดราม่ากันใหญ่ช่วงนั้น ลูนี่เหลือลูนี่โดนไล่ออกอังกฤษเหลือสิบเอ็ดเหลือสิบตัวชนะโปรตุเกสไม่ได้ก็ต้องดวลจุดโทษแล้วก็แพ้ไปตามระเบียบ เห็นไหมฮะ ปีสองพันสิบลูกยิงของแฟรงค์แลมพาร์ดแม่งผ่านข้ามเส้นไปประมาณสามไมล์ผู้ตัดสินแม่งมองไม่เห็นช่วงนั้นยังไม่มี goal line ตกรอบแบบ หมดฟอร์มเลย ปีสองพันสิบสองก็ดวลจุดโทษแพ้ ปีสองพันสิบหกก็แพ้แม้กระทั่งไอซ์แลนด์ <laughs> แล้วก็ปีสองพันยี่สิบ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดยูโรสองพันยี่สิบ เข้าไปชิงชนะเลิศก็ ดวลจุดโทษแพ้เขาอีกตามเคย แพ้จุดโทษเนี่ยแพ้จนชินนะครับทั้งบอลโลกบอลยูโร แพ้จุดโทษนี่เป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้น มันน่าจะชดใช้กรรมหมดบ้างแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามเกมเนี้ยนะครับคืนนี้เกมนัดชิงชนะเลิศ มันเป็นการเจอกันระหว่างบอลสองสไตล์ ทีมหนึ่งรุก ทีมหนึ่งรับ ทีมหนึ่งเป็นโล่ อีกทีมหนึ่งก็เป็นหอก ทีมรุกเป็นหอกทีมรับเป็นโล่ หวังนะหวังหวังเป็นอย่างยิ่งว่า อังกฤษจะชดใช้กรรมหมด แต่ <laughs> แต่ ตั้งแต่ผมติดตามดู ยูโรศึกษาประวัติมา นานๆทีนะฮะมันจะเกิดการพลิกล็อกในนัดชิงชนะเลิศทีมที่เป็นต่อพ่ายแพ้ทีมที่เป็นรอง มันเคยเกิดขึ้นนะฮะนัดชิงปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก เชโกสโลวาเกียชนะเยอรมันได้ ปีหนึ่งเก้าเก้าสอง เดนมาร์กสร้างเทพนิยายเดนส์ได้ ปีสองพันสี่ กรีซครับ ทะลุปล้องขึ้นมาเป็นแชมป์แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วก็ปีสองพันสิบหกทีมชาติโปรตุเกสของพี่โด คว้าแชมป์โดยที่ไม่ชนะใครในเก้าสิบนาทีเลยสักนัดเดียว นานๆมันจะเกิดขึ้นทีก็หวังว่า มันจะเกิดขึ้น ในค่ำคืนวันนี้ นะครับ